คนเรามักจะมีหลายทางเลือกในการไปให้ถึงผลลัพธ์ แต่ทางเลือกแบบไหนที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ทางเลือกที่สะดวกสบายจากตัวช่วยที่มีประสิทธิภาพ ทางเลือกที่ช่วยทุ่นแรงแต่ได้งานมากขึ้น ทางเลือกที่ช่วยประหยัดเวลาแต่คุณภาพยังคงอยู่ ทางเลือกที่เรารู้สึกได้ว่ามันคุ้มค่าที่ได้ตัดสินใจ
ปลูกข้าวโพดมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ มีที่ประมาณ แปดสิบ ไร่ ใช้รถเกี่ยวคูโบต้าเกี่ยวครับ มีหัวบิดของตัวเอง ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ ผมก็มาสานต่อ ใช้คนเก็บเกี่ยว ค่าใช้จ่ายสูง ค่าคนเก็บเกี่ยวก็ประมาณ หกสิบ บาท ค่ายก ค่าลาก ค่ากระสอบ ค่าเข่งอีก ถัวเฉลี่ยก็ตกกระสอบละร้อย หนึ่งไร่วันหนึ่งจะใช้สองคน ตกไร่ละประมาณ พันห้าร้อย แปดสิบ ไร่ก็ตกประมาณครับ สองแสน แล้วก็แรงงานคนหายาก เราจ่าย สองแสน ทุกปีทุกปีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อหัวบิดฝักข้าวโพด พอส่งหมดหัวบิดเป็นของเราเองไงครับ เราเก็บเกี่ยวได้ไว สบายขึ้น มีเวลาไปรับจ้างของคนอื่นได้ด้วย วันหนึ่งก็ตกประมาณ ยี่สิบ ไร่ครับ ค่าจ้างประมาณไร่ละ หกร้อย บาท ค่าจ้างรถกับค่าจ้างคน จ้างรถถูกกว่าครับ แล้วไวกว่า
ชุดหัวบิดฝักข้าวโพดคูโบต้ารุ่น ซี เอช เจ็ดสิบ ถูกพัฒนาให้ถอดประกอบได้ง่าย และออกแบบให้สามารถติดตั้งได้กับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ Series ทุกรุ่น
หัวบิดรุ่น เจ็ดสิบ เนี่ยครับ เก็บเกี่ยวได้ไวขึ้น ร่วงหล่นน้อย เก็บเกี่ยวได้สามแถว เกี่ยวได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เพราะว่าขนาดหัวเกี่ยวมันกว้างกว่าตัวรถ น้ำหนักเบาอ่ะก็ลดภาระของตัวรถลงไปครับ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ไร่ หกสิบ ลิตรครับ
ซี เอช เจ็ดสิบ เพิ่มคุณภาพ ลดการสูญเสีย ลดสิ่งเจือปน ผลผลิตสะอาด และได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ด้วยชุดราวลูกนวด ชุดวงเดือน และตะแกรงคัดแยก ชุดหัวบิดฝักข้าวโพดสามารถปรับขึ้นลงตามระดับที่เหมาะสมกับฝักข้าวโพดได้ มีกาดหัวจรวด และกาดคอลำเลียง เพื่อช่วยลดการล่วงหล่นของข้าวโพด มีใบตัดเถาวัลย์และออกแบบเพื่อลดโอกาสเถาวัลย์พันเกลียวลำเลียงสะดวกและคล่องตัว ออกแบบให้เก็บเกี่ยวแบบวนทางซ้ายหรือวนทางขวาได้ ออกแบบอย่างใส่ใจเป็นพิเศษ ด้วยชุดเหล็กประคอง หัวบิดฝักข้าวโพด ลดความเสียหายที่เกิดจากการกระแทกพื้นดิน ของชุดหัวบิดฝักข้าวโพด วัสดุแข็งแรง ทนทาน หัวบิดฝักข้าวโพดพับเก็บได้ ง่ายต่อการขนย้าย
ทุกวันนี้ไม่เหนื่อย แล้วตอนนี้เราก็มีเงินเหลือจากค่าใช้จ่ายเราน้อยลง แล้วเราก็มีกำไรเพิ่มจากการรับจ้าง ปีหนึ่งครับ สองรุ่นก็ตกประมาณ สองพัน ไร่ เราเก็บเกี่ยวให้เขาได้ดีได้ไว เราทำของเราดียังไงไปทำของลูกค้าดีอย่างนั้น เขาก็ใช้บริการเรา ก่อนจะซื้อหัวบิดฝักข้าวโพด ก็คิดอยู่นานครับว่ามันจะคุ้มไหม เกษตรกรชาวไร่ของผมอะ เงินก้อนเนี่ยเราต้องเก็บไว้ลงทุน ถ้าเราไปซื้อหมดเลยเนี่ยเราก็จะไม่มีเงินลงทุนพอมีการผ่อนส่งขึ้นมาเนี่ย เกษตรกรเงินน้อยเนี่ยสามารถซื้อหัวบิดฝักข้าวโพดมาช่วยเบาภาระในการทำการเกษตรได้ คูโบต้ามี เอส เค แอล นะครับ สามารถช่วยเกษตรกรได้เยอะครับ
คุณก็สามารถเลือกชีวิตที่ดีและง่ายขึ้นได้ กับชุดหัวบิดฝักข้าวโพดคูโบต้า ซี เอส เจ็ดสิบ พร้อมศูนย์บริการและอะไหล่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ใหม่ ชุดหัวบิดฝักข้าวโพดคูโบต้า ซี เอส เจ็ดสิบ ลุยงานข้าวโพด ตอบโจทย์ให้ชีวิตง่ายขึ้น คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต